บุญที่เราร่วมทำบุญกันในวันเสาร์ในโครงการของท่านผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยใส่บาตรกับช้างทุกวันเสาร์นะคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ
จะเป็นบรรยากาศนะคะ ก็จะมีน้องช้าง พี่ น้องขวัญ ก็พี่พังฟ้าใส แล้วก็พี่พลายพันทองนะคะ ก็มาร่วมด้วยวันนี้นะ
วันนี้เหมือนกับว่าเป็นวันที่ มีความพิเศษนะคะ ในหลายๆพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะมีการทำบุญกฐินหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะเรานะคะ ประเพณีวัฒนธรรมที่งดงามนะคะ ที่บ้านกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์มีกฐินช้างอันยิ่งใหญ่นะคะ
นี่ก็คณะสงฆ์ก็มาส่วนหนึ่งแล้วนะ
ประมาณเวลาเรียกกันนะคะมีการใส่บาตร ทำบุญเช้า ร่วม เวลาเดียวกันนะคะกับเรา บริเวณที่บ้านกระโพนะคะก็จะมองเห็นว่าบางท่านที่เคยเป็นFC ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของจังหวัดสุรินทร์ของเรา
อันนี้ก็จะเป็นไผ่พันทองนะคะมาร่วมด้วยแต่ว่ายังไม่ได้เอาลงข้างล่างนะคะ
นะคะ วันนี้นะคะ
อันนี้ของพี่พลายนะ
หลวงพ่อพระครูวิยกิจธรรมรงค์รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าวาดวัดกลางสุรินทร์นะคะเมตตาพาคณะสงฆ์พระภิกษุสามเณรนะคะรับบิณฑบาตในเช้านี้ท่านก็
ลานบุญก็จะมีนกนะคะ
ตามาถึง
เยอะเลยนะคะ
บริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้แล้วนะคะเรียนเชิญทุกท่านร่วมถวายน้ำปานะนะคะ
ฝูงนก มาร่วมบุญด้วยนะคะน้องมีฝูงนก
น้ำปานะมาจากทานน้ำใจของทุกท่านนะคะหลั่งไหลมาทุกเสาร์นะคะ ทำให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์ได้ นำปัจจัยในส่วนนี้นะคะ นำไปเป็นน้ำปานะ ถวายในทุกๆเสาร์แล้วก็ปรับปรุงสถานที่ณลานกิจกรรมแห่งนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ
วันนี้อาจจะบางตาหน่อยเพราะว่ามีงานกิจกรรมที่อื่น
เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับทานน้ำใจของทุกๆท่านเลย
เยอะในตัวเมืองสุรินทร์นะคะ
เช่นเดียวกันนะคะพี่ฟ้าใสพี่ขวัญนะคะ
อย่างวัดเทพศิรินทร์ก็มีงานกฐินนะคะ
มาพบกับเราทุกเช้าพี่ช้าง
วันนี้
คู่บุญนะคะมาไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะคะไม่มีเลยมาเช็คอินกันกับ คนเราอยู่ร่วมกันอย่าง มีความสุขเหมือนพี่น้องในครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็จะได้เห็นพี่ช้าง คู่นี้นะคะทั้งสองเชือกนี้มา
FC ตอนนี้ก็ ตักบาตรส่วนหนึ่งก็เสร็จแล้วอีก ส่วนหนึ่งก็จะเก็บ ภาพบรรยากาศถ่ายรูปหมู่ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพอีกบางส่วนให้กับทุกท่านได้ชมกัน นี่ก็คือ เก็บภาพ ไว้เป็นที่ระลึก สำหรับ แขกที่มาร่วมทำบุญตักบาตรในวันนี้นะคะ นี่ก็ยังเหลือส่วนหนึ่งนะคะ ยังตักไม่เสร็จนะคะ ก็จะมี กลุ่มหลายๆกลุ่มเลยนะคะ ก็ทำบุญตักบาตรเสร็จก็จะร่วมกันถ่ายภาพ เก็บเป็นที่ระลึกกับน้องช้างนะคะ วันนี้ก็มาดูเหมือนว่าจะมีแขกมาจากที่อื่นด้วยนะคะ เยอะเลย เรานึกว่าคนจะไม่เยอะนะคะ แต่ก็เยอะเหมือนเดิมนะคะ นะคะบรรยากาศ แล้วเราเก็บภาพ หลายๆหน่วยงานนะคะ ก็จะคึกคักมากนะคะคึกคักแบบนี้ทุกๆวันเสาร์เลย อันนี้ก็คือท่านรองนะคะ วันนี้ อันนี้หนูเผยแพร่ลงในช่อง YouTube เผยแพร่ทั่วโลกเลยนะคะ ก็ <laughs> ขอบคุณนะคะ ส่วนมากที่เข้ามาในงานก็จะแต่งชุดไทยสวยๆนะคะเห็นไหมคะ ก็มา ค่ะชุดไทยกันนะคะ ผู้ชายผู้หญิงก็จะใส่ชุดไทยผ้าไหม ค่ะก็บางทีก็เป็นเสื้อบางคนก็สวมทั้งสูทเลยนะคะ น้องคะสวัสดีค่ะน้องมาจากไหนคะลูก
จากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสุรินทร์
ค่ะขอเดี๋ยวแม่สัมภาษณ์หน่อยนะแม่จากช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะ
ค่ะ
ก็มากี่ครั้งแล้วคะ
มากี่ครั้งแล้วมาน่าจะประมาณนำมา3 ปีแล้วค่ะปีนี้ปีที่3
ปีที่3ทำมาเรื่อยๆใช่ไหมก็มาอยู่
ใช่ค่ะมาต่อเนื่องค่ะ
มาต่อเนื่องใช่ไหมคะ
จำจำนวนครั้งไม่ได้
อ๋อเหรอคะก็เห็นมาก็เลย ใส่ชุดไทยเนาะกับน้องๆผู้ชายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ที่เดียวกัน
ทางศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสุรินทร์ก็จะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมาร่วมทำบุญตักบาตรที่นี่ทุกเป็นประจำทุกสัปดาห์
ค่ะพี่อยู่ช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะอยากไปที่ศูนย์หม่อนไหมจังเลยค่ะ
ตลอดระยะเวลา 3 อ๋อเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะทางศูนย์หม่อนไหมมีศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ก็เขามี อ๋อ
งานอนุรักษ์ด้านหม่อนไหมนะคะก็มีกระบวนการตั้งแต่การเลี้ยงไหมการปลูกหม่อนและก็การทอผ้าการมัดย้อมการสาวไหม
ค่ะ เหรอคะ ยุ่งยากไหมคะยุ่งยากไหมถ้าเราจะเข้าไปติดต่อนะคะ
อ๋อก็โทรศัพท์ไปก่อนนะคะเผื่อว่าบางทีเจ้าหน้าที่เราจะไม่อยู่นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกมาต้อนรับค่ะโทรไปได้นะคะที่หมายเลข044511393
มอ ค่ะตรงออกไปถนน 226นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะทางไปบุรีรัมย์ค่ะเส้นรังสิต
ค่ะ แล้วก็มีอะไรโปรโมทไหมคะเกี่ยวกับ ผ้าไหมสุรินทร์ของเรากับศูนย์หม่อนไหมนะคะ
อ๋อคือของเราเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมแล้วก็พัฒนาทางด้านการปลูกหมอนเลี้ยงไหมและก็อาชีพการทอผ้าไหมนะคะอย่างครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำนะคะ
อือหือ อืม ค่ะ อือหือ
ก็ทางเรา มองเห็นในเรื่องของอัตลักษณ์ของผ้าไหมวัฒนธรรมนะคะแล้วก็เราเห็นว่าเป็นทุนทางสังคมที่เสริมรายได้ให้กับทางจังหวัดได้เป็นอย่างดีค่ะทางเราก็สนับสนุนส่งเสริมนะคะให้เกษตรกรผู้ประกอบการมีรายได้จากผ้าไหมค่ะ
อืม โอ้ค่ะขอบพระคุณนะคะเผื่อมีโอกาสนะคะช่องตะวันรัศมีนะคะก็มีผู้ติดตาม20,000 กว่าคนแล้วค่ะเราก็อยากจะเผยแพร่ในเสียงนี้ค่ะเรื่องผ้าไหมของเราไปให้ไกลทั่วโลกเลย
ขอบพระคุณมากเลย ค่ะผ้าไหมสุรินทร์ดังแล้วก็สวยค่ะคุณภาพดี
ค่ะ ค่ะค่ะสมเนี่ยที่ชุดเลยทั้งหนุ่มๆเลยอ่ะแม่ขออีกสักรูปนะคะนะคะ ให้กับคน20,000 กว่าคนได้ชมนะคะผ้าไหมของสุรินทร์ของเรานะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวนะคะขอบคุณนะคะ นี่ก็คือศูนย์หม่อนไหมของสุรินทร์ของเรานะคะก็ เรามีโอกาสได้สัมภาษณ์ศูนย์หม่อนไหมสุรินทร์ที่มาร่วมงานทำบุญตักบาตรของเรานะคะเพื่อนๆก็จะมีหลายหน่วยงานนะคะเรานึกว่าหลายหน่วยงานในจังหวัดสุรินทร์ของเรามาร่วมทั้งศูนย์หม่อนไหมถ้ามีโอกาสนะคะเราก็จะไปเรียน ไปชมนะคะไปดูที่ศูนย์หม่อนไหมของเรานะคะเป็นโอกาสดีของเราที่ได้สัมภาษณ์น้องในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศอีกนิดนึงนะคะส่วนเก็บตกบางส่วนนะคะให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ จบงานนะคะก็จะมีหน่วยงานต่างๆ หลายๆกรมวัฒนธรรมศูนย์หม่อนไหมจังหวัดสุรินทร์ของเรามาร่วมงานทุกๆครั้งเลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะก็พาเก็บบรรยากาศนะคะหลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วนะคะหน่วยงานต่างๆก็จะ ถ่ายรูปกันไปที่ระลึกเราจะได้รู้ว่าหน่วยงานไหนมาบ้างนะคะก็ สัมภาษณ์ให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะก็คงจะ ถูกใจนะคะในคลิปของเราบ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดนะคะเราต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การ สนับสนุนช่องของเรานะคะเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ